As I look in the mirror, I love to see this dizzy girl.
สวัสดีค่ะ ช่อง You Can Do คุณก็ทำได้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำดอกทิวลิปกันค่ะ ดอกทิวลิปกลมๆ อ้วนๆ น่ารักแบบนี้เลยนะคะ ดอกทิวลิปมีสองแบบนะคะ แบบที่เอ่อชั้นเดียวกับสองชั้นนะคะ วันนี้จะพามาทำเป็นสองชั้นกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะไปทำนะคะ เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ลวดกำมะหยี่สีเขียวค่ะ สี่เส้นนะคะ ลวดกำมะหยี่สีชมพูค่ะ สิบแปดเส้นค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีครีมตัดลวดค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ครีมปากแหลมนะคะ ต่อไปปืนกาวค่ะ กาวร้อนนะคะ อันนี้ฟอร่าเทปค่ะ เทปพันก้านนะคะ แล้วก็ก้านดอกค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เอาลวดกำมะหยี่สีชมพู สิบสอง เส้นนะคะ มาวัด ได้ สิบหก เซนติเมตรนะคะ สิบหก เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ พับครึ่งลงมาจะได้เป็นเส้นสั้นกับเส้นยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดมาได้เลย ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ สิบสอง เส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นสั้นกับเส้นยาว ทำแบบนี้ให้หมดทั้ง สิบสอง เส้นค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำเส้นสั้นกันก่อนนะคะ เส้นสั้นเราจะใช้สี่เส้นต่อหนึ่งกลีบค่ะ พับครึ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นยาวหนึ่งเส้นนะคะ มาพับครึ่งค่ะ นี่จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เอาเส้นสั้นที่พับครึ่งนะคะ มาเรียงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ เรียงต่อกันขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ เรียงทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ กดลงนิดนึงนะคะ นี่จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเส้นยาวนะคะ สอดเข้าตรงกลางได้เลยนี่ค่ะ กดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็พันได้เลย สองถึงสาม รอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาได้เลยนะคะ ก่อนพับนะคะ เราจะเรียงเส้นนะคะ เรียงเส้นด้านในนะคะ ไม่ให้มันทับกันค่ะ นี่ค่ะ พับลงมานะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ มาวัดให้ได้หกเซนติเมตรค่ะ อันนี้คือกลีบด้านในนะคะ หกเซนติเมตร เอาเส้นยาวนะคะ หมุนหมุนพับ นี่ค่ะ กดบีบนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ เราจะบีบบนหัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลี่เส้นออกมาไม่ให้มันทับกันค่ะอันนี้จะเป็นดอกตูมดอกกลมนะคะ คลี่ออกมาไม่ให้มันทับกันค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ กลีบด้านในนะคะ เราจะ เอ่อ ม้วนปลายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ม้วนขึ้นแบบนี้นะคะ นี่จะได้เป็นกลีบลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ อีกสองกลีบค่ะได้แล้วนะคะ กลีบด้านในทั้งหมดสามกลีบค่ะ เรามาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ จะใช้เส้นยาวค่ะ สี่เส้นเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนด้านในเลย สี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะเพื่อนๆ เอาเส้นยาวหนึ่งเส้นนะคะ ทำเหมือนด้านนอกเลย ด้านในเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ วัดได้เจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็พันได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็คลี่ออกมานะคะ ไม่ให้มันทับกันค่ะเพื่อนๆ ดัดงอนะคะ กลีบด้านนอกนะคะ เราจะไม่เอาปลายนะคะ เข้าด้านในนะคะ เราจะหักปลายออกมาน้อยนึง บีบด้านบนเล็กน้อยนะคะ นี่จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบสามกลีบค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ครบสามกลีบแล้วนะคะ เราจะมาทำใบต่อนะคะ ใช้สีเขียวนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ หนึ่งใบใช้สองเส้นนะคะ พับครึ่งสองเส้นเลยค่ะ แล้วก็ใช้เส้นหนึ่งนะคะ คล้องกันไว้ค่ะ คล้องเสร็จแล้วก็หมุน หนึ่งถึงสอง รอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาได้เลย ดึงตึงๆนะคะ เรียงเส้นรีดตรงๆค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ความยาวของใบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ จะสั้นหรือจะยาวนะคะ ได้ความยาวที่ต้องการนะคะ เพื่อนๆก็พันปมได้เลยค่ะ บีบดึงนะคะ นี่แล้วก็รีดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มติดดอกกันเลยค่ะ ทากาวที่ก้านกลีบนะคะ เราก็ใช้ก้านนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ ติดแบบนี้นะคะ สามกลีบเลยค่ะเพื่อนๆ ติดเข้าไปสามกลีบนะคะ เราจะใช้มือประคองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบด้านบนนะคะ ประคองบีบๆเข้าหากันนะคะ ให้เหลือช่องว่างระหว่างกลีบน้อยที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะดึงกลีบด้านบนให้สูงสูงขึ้นค่ะ นี่จะได้ลักษณะนี้นะคะ บีบๆเข้าหากันนะคะ แล้วก็ดึงปลายกลีบด้านบนนะคะ ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ กดเข้าไปด้านในนิดนึง ข้างในมันก็จะกลีบมันก็จะชิดกันนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้ชิดกันได้มากที่สุดนะคะ ถ้ามันไม่แน่นนะคะ เราสามารถทากาวลงไปได้อีกนะคะ ต่อไปติดกลีบด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ มันจะเข้าล็อกพอดีนะคะ เราจะติดนะคะ ระหว่างกลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดกาวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มือประคองไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาติดฟลอราเทปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟลอราเทป ชิดด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ พันได้สักระยะนะคะ เราก็ติดใบได้เลยค่ะ เพื่อนๆอยากได้สั้นอยากได้ยาวยังไงนะคะ เพื่อนๆสามารถติดได้เลยนะคะ ตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลย แล้วก็ติดลงมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกทิวลิปค่ะ เราสามารถดัดงอใบก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำใบให้ตรงๆก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลย สีดอกนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ